อ้าวซัน นั่นใครอะแม่บ้านที่โรงแรมเหรอ
ไม่ใช่ครับแม่ นี่อันโตะครับ แฟนของผมเองครับ
แฟน เธอเป็นใครอะ มาจากไหน เรียนที่ไหน พ่อแม่เป็นใคร ทำงานอะไร
สวัสดีค่ะ หนูชื่ออันโตะนะคะ คุณพ่อหนูเคยขายไม้อะค่ะ แล้วก็ตอนนี้ท่านป่วยอยู่ หนูก็เลยต้องไปขายพวงมาลัยแถวสี่แยกบางบอนนะคะ เพื่อที่จะหาเงินมารักษาท่านนะคะ
ถึงว่าล่ะ ฉันได้กลิ่นมะลิ
แม่ครับ
นี่กระเช้านะคะ
แม่แขกอยู่เยอะนะ
<laughs> น่าสนใจจังเลยนะคะเนี่ย ปกติแล้วเห็นแต่คุณซันชอบของมีระดับ ไม่คิดเลยนะคะว่าวันหนึ่งเนี่ยจะลดตัวลงไปชอบสาวดอกไม้
ระดับของคนนะคะ มันคงไม่ได้อยู่ที่ชุดหรือว่าการแต่งตัวอะไรหรอกนะคะ แต่มันอยู่ที่ใจค่ะ หนูอาจจะไม่ได้มีวุฒิการศึกษาที่สูง แต่หนูสามารถพูดภาษาจีนกลางแล้วก็ญี่ปุ่นได้อย่างคล่องเลยค่ะ เพราะว่าหนูเจอลูกค้าต่างชาติเยอะอะค่ะ
三，你的女朋友很漂亮，她会说中文吗？
当然可以呀，其实我以前每天都跟中国客人说中文，欢迎你今天来的。
她真的很不错，说的比很多大学生都要好。不好意思，我接个电话。
好。
อ๋อแม่ครับเขาบอกว่า อันโตะพูดเก่งมากครับ พูดเก่งกว่าพวกที่มีการศึกษาอีกครับ
แต่ความรู้พวกนี้มันซื้อไม่ได้นี่ ฉันว่าถ้าเป็นความรู้จริงๆเนี่ยก็ควรจะจบจากมหาวิทยาลัยชั้นนำนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ ฉันอาจจะไม่ได้จบปริญญาสูงๆมา แต่ฉันมีประสบการณ์มากมาย ฉันขายของมาตั้งแต่สิบขวบ และที่สำคัญคุณพ่อสอนฉันมาตลอด ให้รู้จักกับคำว่าซื่อสัตย์ อดทน และกตัญญู
เธอพูดดีนะ แต่ว่าไม่เหมาะสำหรับสังคมสมัยนี้ เพราะว่าคำพูดหวาน
แม่ครับ สรุปว่าแม่เนี่ยอยากได้สะใภ้ที่เข้ากับสังคมได้ หรือว่าอยากได้สะใภ้ที่ เข้าใจความเป็นคนกันแน่ครับ
ๆแม่ว่านะ แม่เคยคิดว่าคนที่สวย ไฮโซ น่าจะเหมาะกับครอบครัวเรา แต่ตอนนี้ แม่คงต้องคิดใหม่ เพราะบางที คนที่ดีอะ น่าจะมาจากคนรากหญ้า